เมแกนและแดเนียลดูเหมือนคู่รักที่สมบูรณ์แบบในสายตาทุกคนรอบตัวแต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท เมแกนกำลังใช้ชีวิตสองหน้าเต็มไปด้วยความลับที่ประมาทเลินเล่อผู้ชายอันตรายและค่ำคืนแห่งการทรยศเพียงครั้งเดียวที่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแบล็กเมล์ความหมกมุ่นและการฆาตกรรมเมแกนเป็นผู้หญิงประเภทที่ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่เธอมีสำหรับใครก็ตามที่มองชีวิตเธอจากภายนอกมันดูแทบจะสมบูรณ์แบบเธอสาวสวยอายุน้อยและมีแฟนชื่อแดเนียลที่รักและเชื่อใจเธอโดยไม่ลังเลความสัมพันธ์ของพวกเขาดูมั่นคงและเอ เพื่อนฝูงมักพูดว่าเธอโชคดีแค่ไหนที่มีคนซื่อสัตย์และห่วงใยขนาดนี้แต่ลึกๆข้างในเมแกนมีความหิวกระหายบางอย่างที่อันตรายกว่าความตื่นเต้นที่ความรักธรรมดาให้ไม่ได้มันไม่ใช่ว่าเธอไม่แคร์แดเนียลแต่มันคือเธอไม่อาจต้านทานเสน่ห์ของการถูกผู้ชายหลายคนปรารถนาในเวลาเดียวกันสำหรับเมแกนความตื่นเต้นจากการถูกต้องการจากหลายคนกลายเป็นสิ่งเสพติดที่เธอซ่อนไว้อย่างดีจากทุกคน จุดเริ่มต้นของความหายนะเกิดขึ้นในคืนวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แดเนียลไปเยี่ยมครอบครัวเมแกนบอกเขาว่าเธอจะอยู่บ้านพักผ่อนบางทีอาจไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ในความจริงเธอกำลังวางแผนอะไรที่ประมาทเลินเล่อในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอแชทกับผู้ชายหลายคนที่เจอในบาร์และออนไลน์เธอต้องการความเร้าใจจากการก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่มีใครรู้จักด้านลับของตัวเองที่แดเนียลไม่มีวันสงสัยคืนนั้นเธอเชิญผู้ชายหกคนมาที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆของหนึ่งในนั้นมันถูกออกแบบ ให้ดูเดือดประมาทและยากจะลืมเมแกนโน้มน้าวตัวเองว่านี่เป็นแค่ครั้ง งงเดียวความฟุ่มเฟือยที่เธอจะฝังลึกและไม่พูดถึงอีกในขณะที่เวลาผ่านไปเธอหลงตัวเองในความโกลาหลที่สร้างขึ้นสิ่งที่เธอไม่รู้คือหนึ่งในผู้ชายแอบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายทุกอย่างสำหรับเขามันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแต่เป็นเรื่องของการควบคุมเขารู้ว่าฟุตเทจนี้จะให้อำนาจและอำนาจคือสิ่งที่เขากระหายมากกว่าการมีเพศสัมพันธ์เมแกนไม่รู้ถึงการทรยศนี้เธอดำเนินต่อไปราวกับไม่มีอะไรจะกลับมาหลอกหลอนเธอเชื่อว่าคืนนั้นจะหายไปในความทรงจำให้เธอกลับไปหาแดเนียลราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันถัดมาเมแกนตื่นขึ้นด้วยความโล่งใจที่ความลับของเธอปลอดภัยเธอออกจากอพาร์ตเมนต์และกลับสู่ชีวิตปกติทักทายแดเนียลทางโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงหวานเหมือนเคยเขาไม่รู้ว่าเธอทำอะไรและเธอรู้สึกเกือบจะชนะที่รอดพ้นจากอะไรที่อันตรายขนาดนี้แต่สิ่งที่เมแกนไม่เข้าใจคือความลับมักมีวิธีโผล่ขึ้นมาฟุตเทจที่ผู้ชายคนนั้นถ่ายได้ถูกแชร์ในกลุ่มแล้วและเสียงกระซิบเรื่องใช้มันเพื่อประโยชน์เริ่มแพร่กระจายไม่นานความลับของเมแกนกลายเป็นอาวุธของพวกเขาผู้ชายที่ถ่ายเธอรอเพียงไม่กี่วันก่อนส่งข้อความแรกเมแกนกำลังอยู่บาร์ นอเลื่อนโทรศัพท์เมื่อเห็นแจ้งเตือนมันเป็นข้อความสั้นพร้อมฝ่ายแนบเมื่อเปิดดูหัวใจเธอแทบหยุดเต้นสิ่งที่จ้องกลับมาคือวิดีโอคืนนั้นชัดเจนพอจะเปิดเผยทุกอย่างมือเธอสั่นคอตึงท้องตกความตื่นตระหนกกลืนกิน เธอเมื่อตระหนักถึงความผิดพลาดข้อความที่ตามมาอย่างเลวร้ายยิ่งกว่าผู้ชายบอกว่าเขาจะเก็บวิดีโอไว้เป็นส่วนตัวถ้ามีราคาเขาเรียกร้องเงินสัญญาว่าถ้าจ่ายเขาจะไม่ปล่อยฟุตเทจความคิดเมแกนวนเวียนเธอนึกถึงแดเนียลความเชื่อใจที่เขามีชีวิตที่เธอเสี่ยงทำลายความคิดที่เขาจะเห็นวิดีโอทนไม่ได้เธอตอบอย่างระวอ เร็วสัญญาว่าจะหาทางจ่ายแต่ความกลัวไม่หายมันยิ่งแรงขึ้นเมื่อรู้ว่าเธอเหยียบกับดักที่หนีไม่ได้เธอไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปไกลแค่ไหนหรือจะเอาเท่าไรเธอโน้มน้าวตัวเองว่าจัดการได้ถ้าให้สิ่งที่ต้องการพวกเขาจะหายไปเธอบอกตัวเองว่าจะหาเงินจ่ายและฝังความผิดพลาดตลอดกาลแต่แม้ในช่วงแรกเมแกนสัมผัสความมืดมิดใต้ผิวน้ำเสียงข้อความความเย่อหยิ่งความมั่นใจว่าเธอจะทำตามมันน่ากลัวนี่ไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นการควบคุมการกดเธอไว้ใต้ฝ่าเท้า และแม้เมแกนพยายามโน้มน้าวว่ามีอำนาจหยุดแต่ความจริงคือเธอเสียมันไปคืนที่ ปล่อยพวกเขาเข้ามา แดเนียลยังคงไม่รู้เรื่องเขาดำเนินวันด้วยข้อความหวานวางแผนอนาคตบอกคิดถึงเธอเขาไม่สงสัยเลยว่าในขณะที่เขาฝันถึงความซื่อสัตย์เมแกนกำลังจมในความกลัวกลุ่มโทรศัพท์ราวเส้นชีวิตรอข้อความถัดไปที่อาจทำลายชีวิตทุกครั้งที่โทรศัพท์สั่นอกเธอตึงเธอกระโดดโลดเต้นกับเงาเธอกระสับกระส่ายฟุ้งซ่านสั่นประหม่าพยายามซ่อนความกลัวจากแดเนียลในขณะที่แบกน้ำหนักความลับการไล่ล่าความตื่นเต้นที่ประมาทของเมแกนจุดประกายอะไรที่อันตรายสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความฟุ่มเฟือยส่วนตัวกลายเป็นฝันร้ายที่คุกคามทุกอย่างเธอไม่ใช่แค่ผัก ดิดฐานทรยศแต่ตอนนี้เปราะบางต่อการจากผู้ชายที่เห็นเธอเป็นเหยื่อและแม้เธอไม่รู้ความผิดพลาดคืนเดียวจะจุดโซ่เหตุการณ์เต็มไปด้วยแบล็กเมล์ความรุนแรงและเลือดกับดักถูกตั้งและเมแกนกำลังเดินลึกเข้าไปกับทุกทางเลือก เมแกนนอนแทบไม่หลับหลังข้อความแรกทุกครั้งที่หลับตาเธอเห็นภาพวิดีโอในใจมันฝังลึก เหมือนตราประทับเตือนถึงสิ่งที่ทำและสิ่งที่อาจเสียเธอบอกตัวเองว่าถ้าจ่ายครั้งเดียวทุกอย่างจบแต่ลึกๆรู้ว่ามันไม่ใช่เธอยึดติดกับคำโกหกเพราะความจริงทนไม่ได้เธอเผชิญแดเนียลกับความจริงของการทรยศไม่ได้และเพื่อนถ้าวิดีโอถูกปล่อยความกลัวการถูกเปิดเผยเหนือทุกอย่างไม่กี่วันต่อมาข้อความอีกฉบับมาคราวนี้เรียกร้องเงินจำนวนเฉพาะมันไม่น้อยแต่ไม่เป็นไปไม่ได้เมแกนคิดถึงบัญชีออมทรัพย์ทันทีมันสำหรับฉุก กระเฉินแต่เธอบอกตัวเองว่านี่คือเธอถอนเงินวันถัดไปและนัดส่งมอบคิดว่าจะทำให้ปัญหาหายไปผู้ชายเจอเธอในลานจอดรถมืดรับซองเงินโดยไม่พูดแล้วทิ้งเธอยืนใจเต้นแรงเธอกลับบ้านเชื่อว่าจบแล้วสามารถหายใจได้อีกครั้งแต่ความสงบไม่มาเช้าถัดมาข้อความอีกฉบับปรากฏคราวนี้มืดมนกว่าบอกว่าเงินไม่พอต้องการมากกว่านี้และถ้าไม่ยอมวิดีโอจะแชร์ออนไลน์ให้ทุกคนเห็นเมแกนรู้สึกกำแพงปิดล้อมเธอไม่มีเงินเหลือในออมและขอแดเนียลไม่ได้ โดยไม่สงสัยเธอรู้ว่าติดอยู่ในเกมไม่มีวันจบหนึ่งที่เอาแต่เพิ่มจนไม่มีเหลือปัญหายิ่งแย่ เมื่อเมแกนค้นว่าผู้ชายที่ถ่ายไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไปผู้ชายอื่นๆจากคืนนั้นมีสำเนาวิดีโอด้วยทุกคนรู้ความลับและทุกคนต้องการบางอย่างบางคนเงินบางคนบริการและทุกคนชัดเจนว่าถ้าปฏิเสธการบันทึกจากแพร่เมแกนถูกทุกด้านชีวิตพันในใหญ่ที่รัดแน่นทุกวันโทรศัพท์กลายเป็นแหล่งความกลัวคงที่ทุกการสั่นทำให้ใจเต้นทุกแจ้งเตือนคือความต้องการที่อาจเกิดเธอหยุดรับสายแดเนียลเร็วมักอ้างยุ่งหรือเหนื่อยความประมาทเธอซ่อนยากขึ้น เธอหลบตาอยู่คนเดียวนานและถอนตัวจากคนรอบตัวแดเนียลสังเกตการเปลี่ยนแปลงตอนแรกคิดว่าเค รีดหรือเหนื่อยแต่แล้วเริ่มเห็นรูปแบบข้อความดึกความลับการถอนเงิน ที่อธิบายไม่ได้สัญญาณที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ตลอดการสำหรับเมแกนแรงกดทับอึดอัดเธออยู่ในการกลัวมั่นใจว่าทุกก้าวอาจเปิดเผยความลับเธอลบข้อความอย่างบ้าคลั่งล้างบันทึกสายและกังวลแดเนียลอาจเห็นโทรศัพท์ทุกครั้งมองเขาความผิดแทงเหมือนมีดเธอพยายามปกติยิ้มหัวเราะเหมือนก่อนแต่การแสดงอ่อนแอลงทุกวันคำโกหกเริ่มคลายและเธอรู้ว่าแค่เรื่องเวลาก่อนทุกอย่างพังสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกเปิดเผยแต่เป็นผู้ชายเองน้ำเสียงมืดมนขู่รุนแรงขึ้นพวกเขาไม่พูดเหมือนคนรู้จักธรรมดาแต่เหมือนนักล่าเตือนว่าเป็นเจ้าของความลับและความเงียบเธอคือสิ่งที่ทำลายได้ทุกเมื่อหนึ่งคนบอกไม่ว่าแสดงวิดีโอให้เพื่อนดูแล้วเพื่อพิสูจน์ว่ามันแพร่ได้ง่ายไม่แก่นอกตึงด้วยตื่นตระหนกเธอรู้ว่าไม่ใช่แค่ปกป้องความสัมพันธ์แต่ปกป้องชีวิตทั้งหมดเธอคิดไปแจ้งตำรวจแต่ความกลัวหยุดยั้งเธอจะพูดอะไร ว่าทรยศแฟนกับผู้ชายหกคนพร้อมกันและตอนนี้ถูกแบล็กเมล์ความอับอาย ในการยอมรับหนักเกินไปเธอจินตนาการพาดหัวความอัปยศวิธีที่คนมองเธอบอกตัวเองว่าอยู่รอดไม่ได้เธอจึงเงีย บอยึดติดกับความหวังสิ้นหวังว่าจะแก้เองได้ผู้ชายยังไม่จบพวกเขาเห็นความสิ้นหวังเป็นจุดอ่อน ใช้มันนัดเจอเวลาประหลาดดันเธอเข้าสถานการณ์อันตรายที่เธอคนเดียวและประบังทุกการเจอทิ้งเธอสั่น แต่เธอกลับบ้านแกล้งปกติความสงสัยแดเนียลคมขึ้นเขาถามคำถามที่เธอตอบไม่ได้มองใกล้สังเกตเธอหลบเขาความเชื่อใจที่เคยมีเริ่มร้าวแม้ยังไม่รู้เหตุผลเต็มเมแกนบอกตัวเองว่าจัดการได้แต่ทุกคำโกหกทำให้แย่ลงยิ่งพยายามควบคุมความเสียหายยิ่งเสียการควบคุมเธอไม่ใช่เจ้าของชีวิตอีกต่อไปผู้ชายดึงเชือกเธอเป็นหุ่นเชิดถูกบัน งับเชื่อฟังเพราะกลัวสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นความตื่นเต้นลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามทุกคนในช่วงเงียบเมแกนคิดสารภาพจินตนาการนั่งคุยแดเนียลบอกทุกอย่างขออภัยขอความช่วยเหลือแต่ทุกครั้งนึกหน้าเขาเธอทำไม่ได้ความคิดเสียเขาการเห็นความรังเกียจในตาทำให้เธอเงียบแทน เธอฝังลึกในคำโกหกหวังว่าจะหนีโดยเขาไม่รู้แต่ความจริงมีวิธีโผล่และความลับเมแกนไม่ใช่ของเธอคนเดียวอีกต่อไปผู้ชายกล้าขึ้นอันตรายขึ้นเรียกร้องมากขึ้นพวกเขาไม่พอใจเงินอย่างเดียวและเมแกนสัมผัสพายุกำลังก่อแต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือแดเนียลเรอ นำค้นหาคำตอบเองเขาเริ่มตามการเคลื่อนไหวมองใกล้ประกอบสัญญาณเมแกนคิดว่าซ่อนสมบูรณ์แบบแต่จริงๆโลกเธอกำลังพังและรอยแตกแรกเริ่มปรากฏ แดเนียลเคยเชื่อในความเชื่อใจเมแกนเสมอตั้งแต่เริ่มความสัมพันธ์เขาให้อิสระที่เธอต้องการไม่เช็คโทรศัพท์ไม่ถามคืนดึก และไม่สงสัยข้ออ้างแต่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาบางอย่างในเธอเปลี่ยนในแบบที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้เธอกระสับกระส่ายสมาธิแบ่งและมีความประมาทเธอพยายามปกด้วยยิ้มฝืนตอนแรกแดเนียลบอกตัวเองว่าแค่เครียดหรือปัญหาส่วนตัวที่เธอไม่พร้อมแบ่งแต่แล้วสัญญาณสะสมเธอหลบตาเมื่อผู้สะดุ้งทุกครั้งโทรศัพท์สั่นและเก็บหน้าจอห่างเธอปกป้องของส่วนตัวราวปกป้องความลับแดเนียลสังเกตเธอถอนเงินจำนวนมากจากบัญชี จำนวนที่ไม่เข้าท่าคนที่ปกติออมทุกดอลลาร์เมื่อถามเธอปัดด้วยคำอธิบายคลุมเครือเรื่องช่วยเพื่อนหรือค่าใช้จ่ายมันไม่สมเหตุสมผลสัญชาตญาณบอกมีอะไรผิดแต่ความจริงที่รอเขามืดมนกว่าที่จินตนาการ จุดแตกหักมาค่ำหนึ่งเมื่อเมแกนบอกต้องไปทำธุระน้ำเสียงสั่นมือสั่น และแดเนียลรู้ว่าเธอไม่ซื่อสัตย์ครั้งแรกเขาตัดสินใจตามเธอเขาอยู่ห่างพอไม่ให้สังเกตหัวใจหนักด้วยความกลัวขณะเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่อาจเห็นเขาไม่คาดว่าความจริงจะบิดเบี้ยวขนาดนี้เมแกนขับข้ามเมืองและจอดในลานเกือบว่างหลังตึกเก่าท้องแดเนียลผูกปมขณะดูเธอลงจากรถกุมซองเล็กในมือไม่กี่นาทีผู้ชายโผล่จากเงาเขาสูงหยาบกระด้างหน้าตาแผ่ความน่ากลัวแดเนียลซ่อนตัวดูเมแกนส่งซองให้เขาผู้ชายเปิดดูข้างในแล้วเอนใกล้เธอในแบบที่ทำให้เลือดแดเน นิยนเดือดการแลกเปลี่ยนไม่โรแมนติกแต่เป็นธุรกิจและวิธีที่เมแกนยืนประหม่าไหล่ ตึงหน้าซีดเผยทุกอย่างที่แดเนียล ต้องรู้เธอไม่เจอคนรักแต่ถูกขังมัดท่าทางผู้ชายข่มขู่น้ำเสียงต่ำแต่เต็มควบคุมเมแกนพยักหน้าอย่างรวดเร็วเกือบยอมจำนนราวกลัวสิ่งที่เขาอาจทำกำปั้นแดเนียลกำแน่นข้างตัวขณะโทสะพุ่งแต่เขาบังคับตัวเองซ่อนเขารู้ว่าพุ่งออกไปจะไม่ให้คำตอบเขาต้องเข้าใจเกิดอะไรและต้องดูหลังแลกเปลี่ยนตึงเครียดผู้ชายเก็บซองและเดินจากไปทิ้งเมแกนยืนสั่นก่อนกลับรถแดเนียลตามเธอกลับบ้านความคิดวงเวียนเขารู้สึก กระทรยศโกรธและแปลกๆปกป้องผู้หญิงที่เขาคิดว่ารู้จักซ่อนอะไรยิ่งใหญ่และอะไรก็ตามมันทำให้เธออันตรายคืนนั้นแดเนียลเผชิญ หน้าเธอเขารอจนเธอนั่งมือยังสั่นก่อนถามตรงว่าอะไรเกิดขึ้นเมแกนพยายามบิ่งแต่ความจริงทะลักเป็นชิ้นขณะแดเนียลกดหนักด้วยน้ำตาเธอยอมรับทุกอย่างคืนกับผู้ชายหกคนการบันทึกและแบล็กเมย์เธอบอกว่าครูเริ่มเล็กแต่โตใหญ่ ถูกบังคับจ่ายซ้ำและตอนนี้ทุกคนมีสำเนาเธอสารภาพว่ากลัวไม่ใช่แค่เสียเขาแต่ชีวิตทั้งหมดพังท่าวิดีโอสาธารณะแดเนียลนั่งเงียบความคิดชาการทรยศตัดลึกความคิดเมแกนกับผู้ชายอื่นไม่ใช่หนึ่งแต่หกทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนเขารู้สึกพายุโทสะและใจสลายชนกันเขาอยากเดินจากไป ทิ้งเธอจมในความยุ่งเหยิงที่สร้างแต่ส่วนหนึ่งทำไม่ได้แม้ทรยศเขายังแคร์เขาเห็นความกลัวในเธอวิธีร่างกายสั่นขณะสารภาพตาเธอวิงวอนช่วยเขารู้ว่าเธอติดในอะไรที่ใหญ่กว่าสิ่งที่ช็อกเมแกนไม่ใช่โทสะเขาแต่การตัดสินใจแทนทิ้งเธอแดเนียลบอกว่าจะสู้กลับเขาจะไม่ยอมให้ผู้ชายเหล่านี้ควบคุมชีวิตเธอต่อและจะไม่ยืนดูเธออยู่ในการกลัวมันไม่ใช่อภัยจริงๆแต่เป็นการทวงอำนาจการเผชิญนักล่าที่ดันทั้งคู่เข้าฝันร้ายความรักแดเนียลแตกสลายแต่ความมุ่งมั่นแข็งแกร่งกว่าเมแกนพยายามขอร้องไม่ให้ยุ่งแต่แดเนียลตัดสินใจแล้ว ว่าเขาเริ่มค้นโทรศัพท์เธออ่านข้อความขู่ท่องจำชื่อ และจดสถานที่เจอทุกคำจุดโทสะพวกเขาหมิ่นเขาขโมยความเชื่อใจและทำให้ผู้หญิงที่รักกลายเป็นเหยื่อเขาอภัยเมแกนไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมให้พวกเขาชนะในวันถัดมาแดเนียลหมกมุ่นกับการตอบโต้เขาติดตามหนึ่งในผู้ชายผ่านโซเชียลและตามศึกษาการเคลื่อนไหวผู้ชายทำตัวเย่อหยิ่งประมาทราวไม่มีกลัวความเย่อหยิ่งจุดความมุ่งมั่นแดเนียลเขาไม่ยอมให้คนแบบนี้แขวนความผิดพลาดเมแกนเหนือหัวคืนดึกแดเนียลลงมือเขารอหน้าบาร์จนเอริกสะดุดออกมาในลานจอดรถเมาประจักษ์และคนเดียวแดนี ยนก้าวจากเงาหัวใจเต้นกำปั้นกำแน่นการเผชิญหน้ารุนแรงเร็วแดเนียลเรียกให้เอริกส่งโทรศัพท์เอริก หัวเราะเยาะโยนคำโหดที่จุดโทสะแดเนียลความอัปยศเดือดและก่อนรู้ตัวแดเนียลชกกำปั้นลงหนักพลังจากโทสะสะสมสัปดาห์เอริกพยายามสู้แต่เมาทำช้าความรุนแรงเพิ่มขนาดสองคนมวยบนพื้นข้อนิ้วแดเนียลแตกเลือดไหลขณะตีซ้ำในความร้อนแรงบางอย่างเปลี่ยนไหนเขาเขาไม่แคร์แค่ได้โทรศัพท์เขาต้องการให้เอริกรู้สึกกลัวเข้าใจการไร้อำนาจด้วยหมัดสุดท้ายเอริกล้มสลบ และแทบไม่รู้สึกแดเนียลฉีกโทรศัพท์จากกระเป๋าหายใจหอบร่างสั่น นอด้วยอะดรีนาลีนยืนเหนือเอริกแดเนียลรู้สึกชนะแต่ชั่วครู่เขารู้เร็วว่าเอริกไม่ใช่คู่เดียวแม้ทำลายโทรศัพท์นี้ยังมีอื่นวิดีโอไม่จำกัดเขาเลื่อนโทรศัพท์สิ้นหวังหาไฟล์ข้อความอะไรที่ให้เลเวอเรจหัวใจจมเมื่อเห็นแลกเปลี่ยนระหว่างเอริกกับคนอื่นยืนยันที่เมแกนบอกวิดีโอมีหลายที่เกินลบแต่แดเนียลปฏิเสธเดินจากไปแพ้เขาทุบโทรศัพท์บนพื้นถล่มเป็นเสียงก่อนหายในคืนทิ้งเอริกร้องครวญและเลือดโชกในลานสำหรับชั่วขณะแดเนียลรู้สึกชนะแต่เมื่ออะดรีนาลีนจางความกลัวใหม่คืบเขาข้ามเส้นสิ่งที่ทำไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายแต่ประมาทถ้าเอริกแจ้งทำร้ายแดเนียลอาจถูกฟ้องแต่ลึกๆแดเนียลรู้ว่าเอริกไม่ไปตำรวจมันต้องอธิบายวิดีโอแบล็กเมย์สถานการณ์บิดเบี้ยวทั้งหมดเอริก อยากเงียบความคิดนั้นให้ความมั่นใจเท็จโน้มน้าวเขาว่าต่อสงครามได้แต่การกระทำแดเนียลไม่ผ่านสายตาการบาดเจ็บเอริก และโทรศัพท์พังส่งคลื่นผ่านกลุ่มผู้ชายรู้ว่าแดเนียลไม่โง่อีกเขารู้เรื่องพวกเขาและแย่กว่ายอมสู้กลับสิ่งที่เคยเป็นเกมและเงินง่ายกลายเป็นสงครามสำหรับพวกเขาแดเนียลไม่ใช่แค่แฟนเมแกนที่ไม่รู้แต่เป็นขู่ที่ต้องกำจัดเมแกนสังเกตเปลี่ยนแปลง งอเกือบทันทีแดเนียลกลับบ้านคืนนั้นด้วยข้อนิ้วช้ำและตาดุเขาไม่พูดสิ่งที่ทำแต่เธอไม่ต้องถามเธอรู้ความกลัวกลืนเธอขณะขอร้องหยุดเตือนว่าผู้ชายไม่ยอมรับการรุกรานเบาแต่ความมุ่งมั่นแดเนียลแข็งเขาบอกว่าสายเกินถอยถ้าหยุดตอนนี้พวกเขาจะมาเรื่อยๆเรียกร้องหมิ่น ต่อเขาตัดสินใจทำลายพวกเขาก่อนทำลายเขาไม่แกนนอนไม่ได้หลอกหลอนด้วยรู้ว่าทุกอย่างหมุนนอกควบคุมเธออยู่ในการกลัวคงที่ของข้อความถัดไปความต้องการหรือแย่การรุนแรงถัดไปแดเนียล ห่างเหินหมกมุ่นกับการตอบโต้เขาหยุดพูดความสัมพันธ์อนาคตความรักเล อือแค่โทสะและความมุ่งมั่นสู้ผู้ชายเริ่มจัดตั้งแลกข้อความเรื่องแดเนียลคุยจัดการบางคนขู่บางคนมาตรการรุนแรงเอริก ยังช้ำจากการตีผลักแก้แค้นสมดุลอำนาจเปลี่ยนและการเคลื่อนไหวกล้าหาญแดเนียลเพิ่มอันตรายเท่านั้นในวันถัดมาแดเนียลต่อการไล่ล่าประมาทเขาติดตามอีกคนมั่นใจขู่ให้ยอมเหมือนกันเมแกนวิงวอนหยุดความผิดกลืนเธอเมื่อรู้ว่าความผิดเธอดึงแดเนียลเข้าสงครามที่ชนะไม่ได้แต่แดเนียลเพื่อเขาหมกมุ่นโทสะมั่นใจว่าทางเดียวจบฝันร้ายคือแรงสิ่งที่เขาไม่รู้คือผู้ชายวางแผนโต้กลับพวกเขาเหนื่อยเล่นเกมกับเมแอร์ กลและแฟนสิ้นหวังไม่แข่งเงินหรือควบคุมอีกต้องการปิดปากแดเนียลถาวรเวทีถูกตั้งสำหรับการเผชิญหน้าถึงตายแดเนียลเชื่อว่าล่าพวกเขาแต่จริงๆพวกเขาล้อมเขารอจังหวะโจมตีคืนที่เมแกนไล่ล่าความตื่นเต้นประมาทปล่อยอะไรที่มืดกว่าที่จินตนาการและตอนนี้เลือดไหลแล้วสิ่งที่เริ่มเป็นนอกใจเติบโตเป็นฟิวรุนแรงและสงครามที่แดเนียลเลือกสู้จะถึงจุดไม่มีถอย คืนที่แดเนียลถูกซุ่มโจมตีเริ่มเหมือนคืนอื่น แต่มีความหนักในอากาศที่เมแกนหลีกเลี่ยงไม่ได้เธอดูเขาคลายตัวเป็นสัปดาห์หมกมุ่นกับเผชิญหน้าผู้ชายที่ถือความลับข้อนิ้วช้ำเตือนว่าเขาไปไกลแค่ไหนและเธออยู่ในการกลัวสิ่งถัดไปเธอขอร้องไม่ให้ออกคืนนั้นสัมผัสอันตรายแต่แดเนียลปัดความกลัวความภาคภูมิไม่ยอมถอยไม่เมื่อรู้สึกใกล้ธงควบคุมเขาเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ไม่รู้ว่ากำลังเดินเข้าหับดักผู้ชายรออยู่การรุนแรงแรกแดเนียลบังคับให้รวมและพวกเขาเหนื่อยการแทรกแซงสำหรับพวกเขาเกมไม่ใช่แบล็กเมล์หรือเงินแต่เอส เอวิว่าพวกเขารู้ว่าตราบใดที่แดเนียลมีชีวิตและสู้ควบคุมเมแกนจะอ่อนแอเอริก ยังช้ำกระตือรือร้นที่สุดเขารวบรวมคนอื่นด้วยสัญญาแก้แค้นยืนยันแดเนียลต้องปิดปากถาวรคืนนั้นพวกเขาตัดสินใจเคลื่อนแดเนียลกลับบ้านดึกกว่าปกติจอดรถในลานมืดของตึกอพาร์ตเมนต์เขารู้สึกไม่สบายแต่บอกตัว เองว่าแค่ paranoid จากเครียดสัปดาห์เงารอบมืดกว่าปกติความเงียบหนักกว่าแต่เขาพลิกสัญญาณเตือนขณะลงจากรถเสียงฝีเท้าดังจากหลังก่อนตอบสนองรูปโผล่จากความมืดพวกเขาล้อมเร็วหกต่อหนึ่งหน้าตามืดมนและไร้เมตตาแดเนียลพยายามสู้ชกโทสะเดือดแต่จำนวนล้นการตีคมที่ซี่โครงทำให้สะดุดและอีกที่หน้าทำล้มพื้นแต่เขาปฏิเสธยอมเขาข่วนและชกด้วยแรงทั้งหมดพลังจาก Defiance ล้วนแต่ผู้ชายไม่หยุดมีดแวบในแสงสลัวและการสู้กลายเป็นเลือดเพื่อนบ้านจำเสียงโกลาหลเสียงตะโกนเสียงกำปั้นแต่และและ ว่าเสียงกรีดร้องเจ็บปวดที่ชัดเจนเมื่อใครกล้าดูออกมาผู้โจมตีก่อนนี้สิ่งที่ทิ้งคือฉากสยองแดเนียลนอนในบันไดตึกอพาร์ตเมนต์ร่างปกคลุมบาดแผลแทงเลือดไหลใต้เขาตาเบิกกว้างค้างใน Defiance แม้ตายความรุนแรงโหดดิบราวต้องการตัวอย่างเมื่อตำรวจมาตึกโกลาหลชาวบ้านกระซิบเรื่องโจมตีบางคนช็อกบางคนกลัวผู้ตำรวจกั้นพื้นที่ตรวจคอนกรีตเปื้อนเลือดและรอยหลักฐานหักเมแกนถูกเรียกสอบและโลกเธอพังในช่วงนั้นเธอรู้การตายแดเนียลผ่านเจ้าหน้าที่ร่างสั่น ขณะความจริงซึมภายใต้การสอบสวนเมแกนพังน้ำหนักความลับหนักเกิน และความจริงทะลักเธอสารภาพทุกอย่างคืนกับผู้ชายหกการบันทึกแบล็กเมล์การจ่ายและการตัดสินใจสู้ของแดเนียลเจ้าหน้าที่ฟังด้วยไม่เชื่อขณะเรื่องคลี่โซ่บิดเบี้ยวของทรยศความโลภและความรุนแรงที่เพิ่มเกินควบคุมสิ่งที่เริ่มเป็นนอกใจหมุนเป็นฆาตกรรมตำรวจเคลื่อนเร็วระบุผู้ชายที่เกี่ยวด้วยความร่วมมือเมแกนพวกเขาติดตามเอริก และหลายคนโทรศัพท์มีไม่ใช่แค่วิดีโอแต่ข้อความคุยแบล็กเมล์และแผนจัดการแดเนียลไม่นานก่อนจับกุมแต่ความเสียหายทำแล้ววิดีโอแพร่ผ่านกลุ่มส่วนตัวและรั่วออนไลน์ความอัปยศเมแกนถาวรชื่อ เสียงพังการพิจารณาคดีที่ตามมาเผยขอบเขตอาชญากรรมเต็มอัยการวาดภาพน่าขนลุกว่าทางเลือกประมาทเมแกนเปิดประตูให้นักล่าและความพยายามปกป้องเธอของแดเนียลเพิ่มเป็นเลือดผู้ชายถูกตัดสินฆาตกรรมแบล็กเมล์และสมคบคิดโทษยาว และไม่ให้อภัยแต่สำหรับเมแกนไม่มีชัยในโทษพวกเขาเธอเสียทุกอย่างแฟนตายชื่อเสื่อมและชีวิตที่เคยมีหายตลอดกาลไหนเดือนถัดมาเมแกนอยู่เหมือนผีเธอถอนตัวจากโลกหลอกหลอนด้วยความทรงจำหน้าแดเนียลเสียงเขาวิธีที่เขาเลือกสู้เพื่อเธอแม้ทรยศความผิดกลืนเธอเตือนคงที่ว่าการกระทำเธอจุดทุกอย่างเธอเลย อนคืนความผิดซ้ำหวังลบหวังย้อนเลือกต่างแต่ไม่มีแก้ไขอดีต เรื่องแดเนียลและเมแกนกลายเป็นนิทานเตือนกระซิบเบาๆ และรายงานพาดหัวเซนเซชันคนช็อกไม่ใช่แค่ความโหดการฆาตกรรมแดเนียลแต่โซ่เหตุการณ์ประมาทที่นำมันยืนเป็นเตือนมืดว่าความลับกลายเป็นอาวุธเร็วแค่ไหน และทรยศทำลายมากกว่าความสัมพันธ์มันจบชีวิตเมแกนไม่หนีเงาอะไรเกิดไม่ว่าอยู่ไหน เสียงกระซิบตามคนมองด้วยตัดสินบางคนสงสารบางคนรังเกียจเธอแบกน้ำหนัก เป็นผู้หญิงกลางโศกนาฏกรรมคนที่ทางเลือกจุดไฟที่กลืนแดเนียลและแม้ผู้ชายติดคุกเมแกนรู้ว่าเธอใหม่ นะเคยอิสระโทษเธอไม่ใช่คุกแต่การอยู่กับความทรงจำสิ่งที่ก่อครอบครัวแดเนียลไว้ทุกข์ด้วยโทสะและเศร้าไม่เคยอภัยเมแกนสำหรับบทบาทพวกเขาเห็นเธอไม่ใช่แค่เหยื่อแต่เหตุผลที่เขาตายที่งานศพเมแกนยืนห่างไม่กล้าเข้าใกล้รู้ว่าไม่ต้อนรับการเห็นโลงลดลงพื้นคือช่วงที่เธอรู้ว่าไม่มีน้ำตาหรือเสียใจทำให้ถูกต้องในที่สุดเรื่องทิ้งรอยแผลทุกคนที่สัมผัสชีวิตแดเนียลจบในความรุนแรงอนาคตเมแกนพังด้วยผิดและผู้ชายที่คิดและควบคุมเธอถูกขังความลับเดียวคืนปรารถนาประมาทเดียวหมุนเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครหนีและนานหลังพิจารณาคดีจบและพาดหัวจางความทรงจำสิ่งเกิดค้างเตือนน่าขนลุกกว่าชีวิตคลายเร็วแค่ไหนเมื่อทรยศและโลภผชนกัน